ถึงเวลาคนแพ้เนี่ยจะต้องได้รับบทลงโทษแล้วนะครับเขาจะโดนอะไร
อย่าว่าเขาจะโดนอะไรเราจะโดนอะไรดีกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเราจะโดนอะไรวันนี้คิดว่าแรงหรือเบาวันนี้
โอ้ยมันแรงตั้งแต่สีที่ล้างไม่ออกเมื่อกี้แล้ว
สบายสบายบทลงโทษจะเป็นแบบไหนผมรับได้หมดเพราะผมเจ็บมาเยอะ <laughs> นะครับไปไปดูคนโดนลงโทษกันครับ
เอาละครับผมตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลาทำโทษแล้วนะครับอย่างที่รู้กันวันนี้เรามาถ่ายทำกันที่โรงเรียนราชินีบูรณะจังหวัดนครปฐมนะฮะซึ่งจังหวัดนครปฐมเนี่ยเขาก็มีของดีนะครับเป็นข้าวหลามมะพร้าวน้ำหอมนะครับหมูแผ่นหมูหยองปลาบาบานะฮะกุนเชียงนะครับผมรวมถึงส้มโอด้วย
ซึ่งความขวัญประจำจังหวัดคือ
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันสนามจันงามลนพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าครับ อยากจะมีต่ออีกหน่อยหนึ่งสวยงามตามแม่น้ำท่าจีน
เป็นไง ฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะ
ดูไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ทุกอย่างของรางวัลอ่ะเหมือนของ
เอาไปของฝากกลับบ้าน
ถ้าเกิดถ้าเกิดจะต้องกินสักอย่างหนึ่งอยากอยากอยากทานอะไร
กินหมูหยองแล้วกันชอบหมูหยองชอบหมูหยอง
อ่าปะปี
ปะปีปะปี
มะพร้าวน้ำหอมหิวน้ำ
หิวน้ำเดี๋ยวเราทำเป็นสมูทตี้ปั่นรวมกันทั้งหมด
จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้นะครับผมบทลงโทษของเรานะผมจะเลือกหนึ่งอย่างที่เป็นของดีของจังหวัดนครปฐมนั่นก็คือส้มโอแต่ว่าเป็นส้มโอที่ทางทีมงานปรุงพิเศษมาให้สำหรับทั้งสองคนนี้คนที่เป็นผู้ชนะคือคนที่ไม่ได้แพ้ป้อนเขาเลือกป้อนอะไรก็ได้ตามใจเรา ดูเมนูดูเมนูของเรานะ
สองสาม
และบทลงโทษของเราในวันนี้ก็คือของดีของจังหวัดนครปฐมนั่นเองครับแต่ที่จะมีรสชาติสุดพิเศษจากสามเครื่องปรุงนั่นก็คือพริกไทยป่นเกลือและซอสเผ็ดเกาหลีโดยที่ตรงกลางคือเครื่องปรุงที่เพื่อนสามารถปรุงเพิ่มให้เหล่าคนแพ้ได้โอ้ยก็ต้องมาดูกันแล้วล่ะครับว่าเพื่อนๆเขาจะใจดีปราณีเหล่าคนแพ้ของเรากันขนาดไหน
ไม่เนี่ยมีมีแบบปีกินอันนี้
เคยลองกินแล้วก็ไม่มีผลต่อสุขภาพใช่ไหม กินได้สบายๆปัจจุบันทีมงานคนนั้นมาไหมฮะ
อ่าพี่โอก่อนเราอันนี้มันต้องแบบมีตัดเผ็ดนิดนึงเกลือมันเค็ม
ใช่ก็เหมือนพริกกับเกลือไงเป็นซอสเกาหลีเผ็ดแล้วต้องใส่พริกเกลือหน่อย
นิดนึง มันเหมือนไอ้นี่เลยอะซอสสตรอเบอรี่อะ
คำนี้เพื่อพี่เลโอบายทุกคน ลูดซอสเข้าไปด้วยลูดซอสเข้าไปด้วย เป็นไงครับ
โอ้นี่แค่เห็นคำแรกของเลโอก็ทำเอาออฟเด็ดขนลุกซะแล้วสิครับไม่ไหวก็ต้องไหวแหละก็พลาดท่าแพ้เกมแล้วก็ต้องกลั้นใจสู้หน่อยเด้อโอ้ยสงสารว่ะ
เราใจดีดีกว่าเราเอาแต่พริกไทยดีกว่า
พริกไทยบวกเกลือไปก็ได้ครับ
เราเอาพริกไทยเนี่ยให้เป็นเป็นเกลือพริกไทยดีกว่าครับ
อันนี้กินง่ายสุด
พริกไทยมันจะฉุนๆนะ
เอาละครับมาดูกันครับและนี่ก็คือคำแรกของออฟครับโอ้โหส้มโอเกลือพริกไทยจากใจคุณยายป๋อมแป๋มปรุงให้เป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
อ่านี่อ่ะบางๆบางๆ
ก็เห็นผลทันทีเลยครับโอ้โหดูครับเข้าปากปุ๊บตาหยีปั๊บเลยครับอี
ก็อร่อยดีเห็นไหม มันจะอะไรขนาดนั้นส้มโอโรยพริกไทยโรยเกลือแม่มันจะอะไรขนาดนั้นฮะ โอ๊ย มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
เอาน้ำเอาน้ำหน่อย